สัมพ่อว่าได้เป็นหมอลำแล้วเนาะ เออเสียงว่าดีให้ ไปกินยาเด้อลูกเด้อ ยาเสียงดีชุดเดียวกันแล้ว <laughs> เจ้าจะย้อนมาไกลข่อยเลยเด้อข่อยหลงก่อนลำ <laughs> บ่ต้องข่อยย้อนน้ำแค้นเจ้ามันย้อนเยินธรรมดาละผู้เฒ่าอ่ะ นี่ละผู้เฒ่าเป็นสิละท่านผอ อืมเพิ่นจังได้ว่าเอาคนหนุ่มมันจังดี กันเอากับผู้เฒ่ามันแลนแลนที่เดียว ต่อผู้เฒ่าแล้วก็เหนียวเพราะปันตันติดนกได้ต้อยเหล็กใส่ปกนั่งสักสูบยา นั่งเศร้ามีแห้ง มันน้ำลายมันเหยออกจากปากลูกหลานถามว่าเป็นน้ำหยังเอ้ยน้ำไฟ มาได้ได้แค่ <laughs> บืนลมบืนตาย เออ ว่ายมันถือแค้นซื่อๆนี่ละผู้ขา เอาละฮะนี่จังว่าเอาสันนี่เอาละนอลุงบาดนี้จุงก่อนละผู้ฟังมันเงินฟังแล้วเดินไปลาหาก่อนซ้อมต่อเอาละนอนี่ฟังลำก่อนเดินคำเดินแต่ละมาพ่อป่านนี้คำเดินแต่ละมาพ่อป่านนี้ได้ยินลมเดินแม่นพันตองไปตองนางยาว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  เราย้อนไปนั่น มันเป็นมัดแนบมัดแนบใส่ในสายตาคอยคอยลดย้อนกับว่าถือล้ำ ขอกันมาเร็วพี่น้องป้องไปเอ้ย เอาละฮะนี่ได้ยินลมเด้อแม่นพันต้องไปตองดางยาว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 แค้นเบาพออ่างดังเข้ากองหูคิดฮอดสู่ละผู้บ่ห่างเห็นมันไปสาคำมักวันไปใจหอนจังละว่าเด็ก เด็กก่อนย่ำเมื่อก่อนนี้มันไปนอนมีผู้สอนใครแน่เอาผู้จ้าผู้นี่เอาผู้จ้าผู้นี่แนวนั้นบุญปีฟ้าห้องพุ่นละก็ฟ้าห้องพี่ว่าดังขีดถอนหวยภาษาโตคนช่วยอยู่ตามพ้นน้ำจังละว่าโซสั่งลางอันสาตาของนางสั่งมาเป็นสั่งลางสั่งลางอย่างนั้นเด้อละได้ผัวฟองอ่างเบิ่งสาแต่น้ำหล่นดีไหลตกลงจะมันไผเด้ว่ามักรับรองทั้งนอกจังละมาเจ้าตองลองขอไปเป็นเมียสองน้องสองในบ่อนในบ่อนอย่างนั้นเด้อละแต่หลองสาทอหูนั่งบอดีโจเวลาตอนนี้สาของนอลุงจุงก่อนลำนั่งไปว่ามีสาฟังเสียงมาบักสีล้านมันแหลนจังว่าโคกแปดบักสีล้านแหล นกาวสาวเลื่อนบ่ถอยสาวเลื่อนบ่ถอยสีนานวลม่วงไหวกว่า โอ้ยจะเป็นสุขเขาเป็นสารคามเป็นเจ้าภาพกับนอท่าน ได้ล่างถวยมูตัวผู้เฒ่า <laughs> อ่า เขาตั้งหน้าที่วัฒนธรรม เป็นหลักเสาให้ลูกให้เต้าลูกหลานผู้เกิดไม่ใหญ่รุ่นก็สิได้ปฏิบัติตาม บาดนี้ หน้าที่ของคุณหมอลำสงบดาวดวงใหม่ ก็คือรับภาระว่าให้เดินนิทาน เอออันนี้คือลำธรรมะลำจังใดค่ะ ผู้ข่าได้สาธิตสู่พ่อสู่แม่ฟังไปแล้ว บาดนี้แม่นคุณสงบดาวดวงใหม่ เพิ่นตั้งหลักไว้ว่าให้ลำเดินนิทานคำว่าเดินนิทานนี่นิทานมีหลายนิทานเด้คุณสงบเอ่อวรรณคดีโลกวรรณคดีธรรมลำนิทานวรรณคดีไทย วรรณคดีโลกหมอลำทั้งหลายกับว่ามีกระดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวอรพินใจเดียว อรพินใจเดียวจำป่าซีโตน หมอแก้มอย่าอย่าโดปากมาเถียง <laughs> มันยาม <laughs> มันยามมันอยากเถียง ห้ามบ่อยว่าเด้อเพราะว่าผู้ใส่เราเอาเปรียบแม่ยิ่ง เออกาดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวอรพินของเขี้ยวจำปาซีต้นพนา อรพินบ่ได้ของเขี้ยวเด้อ มีแต่ยุ่งน้อยขี้ตาล่ะของเขี้ยว เออตายไปเป็นหมักมี เออตายไปเป็นแมงมีไปอยู่น้ำหมักเดือ อันนั้นเลยเป็นเรื่องของผู้ชายแม่ยิ่งก็เลยว่ากาดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวอรพินใจเดียวจำปาซีต้น วรรณคดีทั้งลำนิทานพุทธประวัติกล่าวมาตั้งแต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮา ตอนเพิ่นลงมาเกิดเกิดแล้วยางไปเก็บเหล้ากล่าวคาถาว่าจังใดอันนี้เฮาบ่ได้กล่าวเวลามันบ่หลายอันนี้คือนิทานวรรณคดีธรรมนิทานหนึ่งนิทานสองได้แก่นิทานพระเวสสันดรได้ล่ะนิทานพระเวสสันดรตอนเพิ่นใส่ศาสตร์เป็นเวสสันดรเพิ่นท่านหยังแน่พระเวสสันดรเกิดขึ้นมาที่แรกผู้บรมศรีสนไส้ได้สร้างโรงทานให้หกแห่งในเมืองกรุงบรมศรีสนไส้ เพิ่นสร้างโรงทานไว้ให้พระเวสสันดรนี่หกแห่งพระเวสท่านหยังแน่บัดนี้อ่ะฟังหมอลำสงบดาวดวงไม่สิขยายเนื้อหาสาระเป็นทำนองลำสู่พ่อแม่พี่น้องฟังบัดนี้เอาเซิญค่ะ
ค่ะ ผู้ขาหมอลำสงบดาวดวงใหม่เนาะค่ะเนาะ ลูกสารคามบ้านโคกลำบอระบือ ได้มาสาธิตการล่ำนิทาน เดชะสุนีมาโภจนาวิเวกก่อนอื่น โอละนอสะก่อน เอาละฮะนี่เจ้าโบยแกไม่เจ้าโบ ละเจ้าโบเอ้ยแกไม่เจ้าโบปฏิบัติดอกดูสีบ่ไล่อ่านตัวแฟนหมอลำละอยากผู้ผ่านอยู่ถามหาสู่ถามหาผัว ถามครอบครัวมันสั้นอยู่สถานเมืองใดสิก็กราบแล้วก็ไก่แม่ละไม่เหมือนมองเดี๋ยวนี้อยู่แหลมทองพร้อมเทิงแควนประเทศไทยสาวสงบเดี๋ยวนี้ยังสดใสปานแหวน และอยู่ในแคว้นเมืองมหาสารคามอยู่นี่ธรรมดาเรื่องบุตรากะเคยเอาตลอดแก้วบ่อละบือสาวสงบก็เคยมองพี่สง่าเอ้ยเรื่องผัวครองน้องเคยมีเบาฟังลำยินดีอยากเป็นแฟนประจำอยากเป็นแฟนหมอลำสิไปยามสารคามบ้านโคกลาง ศูนย์แปดเก้า แปดหกสอง สองสองศูนย์แปดแล้วไปบ่นอไปเบิกบานอารมณ์ไปเที่ยวชมทีวีไฟแสงสีสลับแสงยามมือแรงแดดอ่อนๆไปพักผ่อนแก่สวรมีตุกันเหล่ายาเทิงกับแกรมราคาสูงเบิ่งเป็นหยังเบิ่งสาวเมืองสารคามเบิ่งสาวานโคกลาง เบิ่งสาวานโคกลาง เมืองควาย โต โอ้ยละน้อง พี่น้องเอาแฟนฟัง เออ มา ย่นย่อต่อเวลาบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างสาธิตการลำนิทานนิทานกะหลายนิทานนิทงกะหลายนิทงนิทานทางโลกเป็นจังหนึ่งนิทานทางธรรมเป็นจังหนึ่งบัดนี้แม่ป่าสงบหมอลำสงบสิยกเอานิทานทางธรรมได้แก่นิทานเรื่องพระเวสสันดรพระเวสสันดรนิทานเบิดสุอันทานเบิดสุแนวเพราะว่า อยากฝังโพธิญาณต่อไปภายหน้า สร้างกระทานมากระทานทรัพย์สินเงินทองกระทานท่านหอดลูกท่านหอดเมียสละทรัพย์ภายนอกสิสร้างทรัพย์ภายในไว้หลายๆปะนะเอายาวบัดเนี่ย ให้เจ้าเป็นพระเวสสันดรเด้อพี่สงัดเด้อเป็นผัวนางมัทรี เอาหันเนี่ยก็ว่าตอนนี้เอาล้านเดินลุงเว้าตอนนี้มาเอาล้านเดินลุงละสิจุงกองหลังละกูฟังมันเยินมันเยินที่เดินไปหนาก่อนมาตัวเอาล้านทอละน้อนี่ก็ฟังว่าละว่าเดินอยู่หน้าบ้านฟังกะละบานบนอยู่หน้าบ้านฟังกะละบานบนทัศพรบ้านตุนกาแล้วก็มายังนักแล้วว่าอยู่อีกข้างหน้านักว่าหิมพานพุทธันนีรับพรสิปะกะไปหลวงลงไผ่ไต ไผ่ไตมาเกิดในโอนห้องเมืองหลังมาตลาดผิวหลังเดือกะพันงามมากตุนงามล้วนสุปการประกาศว่าอายุได้สิบหกขวบพอดีอาภิเษกกับเจ้ากรุงสนใจวิราชใจจำไว้สำเร็จเดือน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 เราพ่อละนักเก่าไปท่าทุกทายนั้นนักแล้วตั้งแต่บุตรตาผู้มีบุญมากล้นมากล้นพระท่านได้เกิดยังจักเก้ากำสันนอนลงเจอกะเทวดาเก้ากำเจ้าพระลงกองฟังกันก้าวพร้อมบ้านตัวจะบ้านพอดีส่วนว่านางบุตรตาตีจะเดินชมพระนครเที่ยวไปตามบ้านว่ามีไปห่วงอ่างตามคำนักว่าเลยนักแล้วหลับประสูติบุตรตาได้จุงนุ่งพอกาพ่อกาข้าวนั่นละมากมายข้าวนักแล้วหลับประสูติลูกนั้นเขาว่ามีแม่สร้างนำลูกมาถวายสัตว์ท่านข้าวเผือกงานิ่นแก้วบัดนี้แล้วก็ฟังกะละวันบอน บ่เคยได้ผัวคู่ได้ก็สิได้บัดนี้ละเนาะกู คู่กับคู่เกษียณ เอาหาเนี่ยระบัดนี้แล้วฟังกะละวันบอนเวียดสันนอนแน่ขวบเรือพอเปียกจะต่อโลเกทางเล่นบ่เศร้าได้นักแล้วได้แปดปีขอบขอบจีเด่นยอดทางท่านหวังเพื่อพวนที่ยาละก็ไปละไพนาไปใส่มาขอเหนือลงอีกบางแม่ทบายท่านแท้แท้แท้แต่บ่แปรปีนลายพันอายุได้สิบหกขวบพอดีอาภิเษกกับพนางมาสีอยากลงกันนาละสองพากันขึ้นกองเมืองเหนือไปไพนั่นเด้อละก็ยินมวนแม่พระองค์เจ้านอทำลูกนั่นแล้วก็เลยมีสัมภูพีชาลีผู้น้องนางละแม่นางกันนาเกียงรับนางนาละคือนางหนีจื้อเด้อทางนี้หยุดไปนี่โยนาไปไม่หยุดไว้นี่โยนาไปไม่ก็มึงพามที่ให้ฝนตาบ่ห้ำจำศีลจากภาวนาเจ้ากำฝนบ่ห้ำหยาดน้อยถึงเก่าละบ่มีด้วยเหตุนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์เช่ากะลึงเลยซุ่มกันมาไปขอสัตว์ท่านพระเวทลองดูนาจากกันแล้วไปหาพระโกจราชไปขอเปลือกแก้วเปลือกแก้วพระองค์เจ้านอทำบัดนี้จักเก้ากำ พระเวทกล่าวท่านกองสำคัญแล้ว การลำนิทานพระเวทต้องมีการแหล่ แหล่ยังว่าได้แหล่ขอสร้างจากพระเวสสันดรเป็นอย่างจังได้มาขอสร้าง ราชทูตมาจากเมืองกะลึงเพราะว่าเมืองกะลึงแรงฝนบ่แห้งน้ำบ่ทรงเมืองกะลึงกะละแรงขั้นฝนแห้งน้ำบ่มี โอ้ยสร้างกับสีชมพูคือกันกับเจ้าของสร้างแต่น้อนะ ละมาหอดแล้วพามแปดคนมานั่งยองยอ พามแปดคนมาหอดแล้วก็เลยนั่งยองยอทำนองลองนอการขอ แล้วว่าโอเด นอ โอ้ยฝูงผู้ขาพามมานาทางแปดยางพาเดชมาได้เจ็ดแปดมือก็ขึ้นลา ดอกพา ลมตั้งใจมากราบกลมองค์นี้พุทธ ก ขอเพียงบุญบารมี นอพระธรรมกำก่อนเวสสันดรองค์เจ้ากาเลี้ยงด้วยทวนทีเนี่ยแม่ เรานครศรีบุรีไล่นี้ก่อนยองยาอาศัยส่วนว่าหมเย พระองค์ เอ๋ ยน้ำพระทัยยังบ่เป็นพระองค์เปล่งทานกระแส คือสุนทรคงคาบ่ขาดเกินยังน้ำว่ากาตามมานี่ขันหวังดีอยากต้นหงเสียงสาไปตามลมไปก็ยังกะลดให้ ใจกวางดังนาที ว่ากันในวันนี้ขอกลมกราบสาธุการขอพายสางนาเคนผู้พระองค์ก็คมได้ด้วยเหตุใดตนตาจึงเดินมาสิบอกเราบอกว่าบินอยากเก่าฝนป่ากะบ่ลงน้ำบ่มีสิหงฝนบ่ส่งอำนวยฝูงโมงว่าไปสัตว์ปล่อยไป บ่อยู่น้ำหอดเดือนสามตกเดือนห้าฝนบ่ตกกะลงมา ฝนป่าโลดบ่ทรงเหลียวลงทงเห็นแต่ควันมืดกรุ่นโตกาเมื่อยมานอนว่าฝูงเกียดหมอกฝูงลิงกะเงาง้อยคอยตาตายขาวดูหลวดบ่มีตัวห้องเรา เอ้ย นครทองกะลึงห่างบางคนบ่มีไพรจากว่าเป็นจังได ลวดบ่มี ผู้ อันตัว ตา หากวางสวยหากวางสวยโอ้ยน้องโอ้ โอ้ โอ้ยทานเอ่ย เอาหานี่ไปเข้าลานแล้วละก็เลยแจ้งเรื่องแจ้งเรื่องว่าพ่อเพชรทั้งเพชรองค์นางแล้วประสนใจเลยกีละว่าเป็นจริงแท้เสียแนวแก่ไรใดไหลแม่เศร้าละแล้วละเมื่อว่ากะจิมสาแล้วจะสมขันละแล้วละแม่นพอว่าขาขับไล่ใส่หนีเมื่อละแล้วบ่ควันเนาสีพี่นางบอกความบันดุนไปหน้าไปหาก่อนมาก็เอาละยุดกันไว้พอแล้วแต่ก่อนนานานวลมวนไหวก่อนนา พอนี้นา เอาสวดสวดให้หมอลำ ทั้งสามเนี่ยผู้ขาอันพระเอกนี่ใจเอาใจเอาว่าอันญาผีขันเมยเสื้อลงตารางลงจัง